รถเองก็เป็นของตนเองอยู่
แต่ว่าเงินก็เข้าถ้าเข้าก็เข้าจังหวัดเข้าประเทศเข้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะถึงจะใครจะเป็นเจ้าของมันก็ เป็นอีกเรื่องนึงนะคะมันเป็นธุรกิจของเขาในเรื่องของเจ้าของแต่ว่า ประเทศได้อะไรบ้างอันนี้คือสิ่งที่ต้องนับนะคะแต่ว่าเข้าใจว่าบางทีเอกชนกับ ภาครัฐเนี่ยบางทีมันก็ต้องไปด้วยกันแบบนี้แหละบางอันนะคะซึ่งเดี๋ยวขอดูรายละเอียดแล้วก็ดูความสมเหตุสมผลนะคะการเมืองจะมองว่าเป็นการเมืองก็ได้ค่ะแต่ดิฉันขอมองแบบเรื่องของธุรกิจและกันเรื่องของเงินและกันว่าเข้าประเทศมากน้อยแค่ไหนนะคะขอตัดสินแบบนั้นค่ะ
ท่านนายกคะ ชาวบ้านฝากรัฐบาลฝาก กระทรวงเกษตรให้ช่วยเรื่องปัญหาราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำ
ค่ะ
หน้าตอนนี้ค่ะพริกก็ตกต่ำมากพ่อค้าคนกลางกดราคาลงไปมากเลยฝากให้รัฐบาลช่วยหน่อย
ค่ะเรื่องของราคาเกษตรนะคะเราดูกันอย่างจริงจังเรื่องนี้นะคะล่าสุดก็หอมแดงก็ราคาขึ้นแล้วนะคะแล้วก็มีพืชผลหลายตัวที่ราคาขึ้นตอนนี้ส่วนตัวที่ยังราคาตกอยู่ก็จะ กำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเจาะลึกในรายละเอียดนะคะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้เนี่ย ดู เปิดเป็นเรดาร์เลยค่ะเพราะว่าจริงๆสสหรืออะไรในพรรคก็คอยย้ำเตือนเรื่องนี้ตลอดเรื่องของราคาพืชผลนะคะไม่ทิ้งไปไหนแน่นอนค่ะก็จะพยายามเร่งดูในเรื่องนี้ให้ดีขึ้นค่ะ
พ่อค้าคนกลาง
ใช่ค่ะแน่นอนค่ะทุกปัญหาที่เกี่ยวข้อง
ท่านนายกคะถามเรื่องข่าววันนั้นอาจจะค้างมาถึงวันนี้วันนั้นเนี่ยคุณพ่อได้เข้าไปที่บ้านพิษณุโลก พบกับทีม
อ๋อ
อภิปรายคุณพ่อได้เล่าให้ฟังหรือเปล่าคะว่าเข้าไปปรึกษาหารือหรือว่าให้ข้อมูลอะไรหรือเปล่า
วันนั้นวันที่เราไปสภาใช่ไหมโอเค ค่ะมีทีมที่ปรึกษาก็เล่าให้ฟังค่ะก็จริงๆถามแนวทางมากกว่าว่ามีเรื่องของ อเมริกานะคะก็มีเรื่องการคุยว่ามีการดีลเรื่องนั้นอย่างนี้เนี่ยจะทำยังไงมองภาพยังไงเป็นการถามคือในกลุ่มที่ปรึกษาบ้านพิษณุโลกเนี่ยค่ะจะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มีความสามารถ ผู้รู้นะคะแล้วบางทีเราก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลในเรื่องของสิ่งที่จำเป็นในการประกอบข้อมูลนะคะซึ่งจริงวันนั้นที่คุณพ่อมาก็น่าจะได้ถามในเรื่องของมีแน่ๆคือมีเรื่องว่ามองภาพยังไง กับพอทรัมป์ขึ้นมาเป็นยังไงบ้างแล้วก็มองเศรษฐกิจของโลกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องนี้ก็แต่วันนั้นไม่ได้เจอกันคุณพ่อออกไปแล้วนะคะแต่ว่าท่านที่ปรึกษาก็เล่าให้ฟังแต่ยังไม่ได้คุยกับคุณพ่อเรื่องนี้ค่ะ
ในเรื่องความคืบหน้าของการเตรียมความการอภิปรายท่านนายกได้ทราบไหมคะที่บอกว่าทีมแน่นอนเนี่ยจะให้ใครเป็นหัวหน้าทีมยังไงคะ
ยังไม่มี detail นะคะแต่จริงๆทุกคนให้ข้อมูลมามากพอสมควรแล้วว่า จะเป็นยังไงบ้างจริงๆเราก็ไม่เคยอภิปรายนะคะไม่เคยโดนอภิปรายมาก่อนเหมือนกันก็เดี๋ยวลองดูว่ายังไงบ้างเอาแน่ๆก็คือ ต้องชี้แจงข้อเท็จจริงแล้วก็เน้นย้ำในเรื่องของกฎหมายด้วยค่ะก็
เวทีนี้จะเป็นเวทีวัดเวที แต่ละกระทรวงอยู่เลยไหมคะ
วัด KPI แต่ละกระทรวง แต่อภิปรายนายกคนเดียวใช่ไหมแต่วัด <laughs> ก็ไม่หรอกค่ะจริงๆเดี๋ยวลองดูกันเพราะว่า ตอนที่ไปคุยกันทั้งหมดในทุกกระทรวงเขาพร้อมชี้แจงอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าถ้า KPI จะเห็นได้จริงๆก็เห็นตั้งแต่ตอนที่ทำงานแล้วล่ะว่านโยบายออกไหมแต่ละกระทรวงออกไหมค่ะก็
นายกเตรียมข้อมูลอะไรเป็นพิเศษบ้างครับในการอภิปรายเตรียมตัวอภิปรายรอบนี้
มันก็อาจจะบอกไม่ได้ตอนนี้เนาะแต่ว่าข้อมูลข้อเท็จจริงตัวเลขต่างๆค่ะก็เตรียมในเรื่องของข้อมูลที่จับต้องได้ก่อนนะคะ
จะเป็นเวทีที่ได้โชว์ศักยภาพของท่านนายกเลยไหมคะ ในภาวะความเป็นผู้นำด้วยเพราะว่าผลโพลออกมาล่าสุดก็ประชาชนก็ยังไม่พอใจผลงาน แล้วก็ยังไม่เชื่อมั่นภาวะความเป็นผู้นำด้วยอะค่ะ
ค่ะก็จริงๆในเรื่องที่ฝ่ายค้านตั้งหัวข้อมาเรื่องภาวะผู้นำอะไรต่างๆเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวจะก็ต้องชี้แจงแหละค่ะแล้วก็จริงภาวะผู้นำก็อาจจะต้องให้ประชาชนตัดสินนะคะแล้วก็จริงเราก็ไม่อยากจะไปชี้นิ้วอะไรอย่างนี้เนาะว่าใครเป็นผู้นำหรือไม่เป็นผู้นำในแบบของเราจริงๆเราก็ต้อง จะว่าใครเราก็ต้องเป็นผู้นำให้ได้ก่อนนะคะแล้วค่อยพูดถึงคนอื่นได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ดิฉันเองคิดว่าเราก็ทำเต็มที่เราก็เตรียมเอาข้อมูลที่จริงไปเล่าให้ประชาชนฟังอันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องกว่าส่วนโพลเนี่ยค่ะโพลสำนักไหนๆมาเนี่ยรับฟังหมดนะคะเพราะว่าก็ถือว่าอย่างน้อยๆล่ะก็ได้เก็บความคิดเห็นของประชาชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาแล้วซึ่งก็น่ารับฟังทั้งนั้นค่ะแล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวนะคะแล้วก็พร้อมที่จะอย่างทุกกระทรวงเขา มีโพลมาดูทุกกระทรวงใช่ไหมเห็นอย่างนั้นเหมือนกันก็คิดว่าทุกกระทรวงก็ควรจะรับความคิดเห็นของประชาชนตรงนี้ไปปรับปรุงเพิ่มเติมด้วยนะคะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ต้องเราควรทำอยู่แล้วอะค่ะ
แสดงว่าท่านนายกเองก็พร้อมที่จะใช้ตรงนี้วิกฤตตรงนี้เป็นโอกาสในการที่จะอธิบายอะไรให้ประชาชนรู้จริงๆใช่ไหมคะ
เป็นเวทีที่ดีนะคะที่จะได้ให้ประชาชนเข้าใจในข้อมูลที่แท้จริงแล้วก็เข้าใจความเป็นดิฉันด้วยค่ะซึ่งเป็นนายก Gen Y นะคะก็อยากให้ทุกคนก็เข้าใจว่าบางทีเราอาจจะยังไม่มีนายก Gen Y เพราะฉะนั้นก็จะได้เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะขอบคุณมากค่ะ
ต้องรีบไป
เดี๋ยวขอพิจารณารายละเอียดอีกทีนะคะ
ท่านนายกขอเรื่องการท่องเที่ยวนิดนึงครับพอดี ส่วนคอนโด
นะคะ
เรื่องของ
<laughs>